ครับผมเอ่อเป็นบทของ น้องคนหนึ่งนะครับเป็น เราจะอ่านเราจะอ่านบทกวีเขาได้จะเห็นบ่อยๆในมติชนสุดสัปดาห์นะครับ พอดีวันนี้เขากลับไปเยี่ยมบ้านที่บุรีรัมย์ แล้วส่งบทกวีเข้ามานะครับชื่อ บทกวี หนุ่มนารอนาง วงเล็บปีหน้าตามสัญญานะครับของ เวลุเวสารัตน์ซึ่งเป็นนามแฝงนะครับ ผมขออนุญาตอ่านเองแล้วกันนะครับ เราจะทำตามสัญญา หน้าฝนหน้าหนาวหรือหน้าไหน ทิ้งให้ไอ้หนุ่มนากุ้มหัวใจ จากไกลไปอยู่กรุง มุ่งการเมือง ขอเวลาอีกไม่นาน เสียงนกหวีดกรีดผ่านอย่างต่อเนื่อง เรียกแขกเรือทำเพื่อชาติอำนาจเรือง มาปิดเมืองรัฐประหารจัดการเอง มาปิดเมืองรัฐประหารจัดการเอง แล้วแผ่นดินที่งดงามจึงเริ่มถูกคุกคามอย่างรีบเร่งสภาพี่สภาน้องหอบลูกกระเตง มาช่วยกันบรรเลงเพลงงบประมาณ มาช่วยกันบรรเลงเพลงงบประมาณ จะคืนกลับมา ถึงไอ้หนุ่มบ้านนานมือหน้าก้าน ด้วยโครงการอันใดคือผลงาน อย่าให้ฝันค้างเติ่งนับฤดู เราจะทำอย่างซื่อตรง เร่งกำลาบพวกคนโกงพวกหลงสู้ เรียกร้องสิทธิมนุษยชนไม่น่าดู ถามถึงคูหาเลือกตั้ง ไม่น่าฟัง ขอให้เธอจงไว้ใจ จัดการได้มีปืนไฟเป็นตั้งตั้ง เมืองจะสงบเรื่องจะจบพบเอวัง ไร้สิ้นเสียงคนคิดต่างเมืองกระจ่างงาม และศรัทธา ความคิดอยู่เพิงผาอาศัยถ้ำ โหเหยียดความคิดเขามากเลยนะเนี่ย บูชาไฟสวดพร่ำวอนอ้อนเคาะกรรม เช้ายันค่ำทำกินกัน ชิวชิว แผ่นดินจะดีในไม่ช้า แล้วน้องนางจะคืนนาบ้านป่าถิ่น ให้กอดจูบรูปคำตามทวิน โอ้บ้านเมืองโคตรฟินแล้วแคล้วคาดเคราะห์ ขอคืนความสุขให้เธอ เอาสิเออแล้วแต่การประจวบเหมาะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองได้เป็นเพราะเราคือเหล่าผู้เพาะพันธุ์คนดีเราคือเหล่าผู้เพาะพันธุ์คนดีๆประชาชน โอ้แม่ขนตางอนของพี่ ฝนร้อนหนาวเลิกเฝ้าทนปิ๊ดปริดปรีหนุ่มบ้านนาจะมีเธอ เธอตลอดกาล